สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะไปสวนน้ำ Pororo ค่ะ อยู่ที่เซ็นทรัลพลาซ่าบางนาชั้น 6 นะคะ เจอกันค่ะ
สนุกเปล่า ฮะ ไม่มีเอาหมอนมา ว่ายน้ำมา
อย่างนี้ นอนอย่างนี้ ไม่ต้องกลัวมันลอยอยู่แล้วใส่ชูชีพ พ่อจับลูกอยู่นะ เนี่ยไปด้วยกัน เหยียดแขนตึง
โอเค
เหยียดแขนตึง
คิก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 
เหยียดแขนตรงดิ เนี่ยพี่ลงมาแล้ว เฮ้ย หลังเพลงมาดิ
ไม่ใช่ นั่งบนห่วงยาง นั่งบนห่วงยาง
แม่หนูไปนั่นนะ
ดูแม่ลงนะ
มาทางนี้มาทางนี้ มีห่วงยางโล่งมีห่วงยางโล่งระวังระวังหลบออกมา
วิธีกินสาหร่าย ต้องหนึ่งคำเท่านั้นเหรอมา กัดไม่ได้เลยเหรอครับ ไม่ได้ วิธีกินสาหร่ายของหมาก <laughs> ทำไงครับทำไงครับ ทำไงครับ ไหนโชว์หน่อย ไหนโชว์หน่อยกินไง เป็นพัดไปละ
ทำไมเลย แอบกินของใหม่ด้วย
อ้ำ
ไปเล่นไม่คุ้มเลย ป้ากินอะไรอ่ะ
เนี่ย
กินเฟรนช์ฟรายเหรอ เฮ้ยใครเพลินสุด ตัวเล็กเนี่ยเพลินสุด
เฮ้ย
ทายกันเลยนะคะว่าพี่จะได้อะไร
ตรงนี้คือที่เราเป็น option มาแล้ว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 ได้เลยได้เลย โอ้ อะไรอ่ะ
พี่น้ำมัน
ครับ โอเคเอามาแล้วหมุน เอามาทำเป็นมาทำเป็นโอเคมาทำเป็นให้มาทำ
หนู
ใช่เอาดันเข้าไปครับนั่นแหละเอาหมุนหมุนหมุนไปมาหมุนมาหมุนมี
ก็เลย double
หมุน
ไป double
มาหมุนดิมาหมุน
ไม่ double
ได้เลยได้เลยมาได้ไปดูหน่อย
ได้ซุปเปอร์แมน
ดูแม่เหรอมัน
ซุปเปอร์แมน
ไปแม่ขอดูตรงให้หน่อย โอ้โห
เริ่มเลยปะ
โอเค
ค่อยๆ
มาแล้วหมุนอีก ได้แล้วเหรอ
ได้แล้ว
โอเคได้อะไรอ่ะ ได้อะไรอ่ะ ไหนขอดูหน่อยขอดูหน่อย ว้าว ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเขาบอกว่าให้คีบจนกว่าจะได้เอาได้อีกเร็วได้อีกเอาต่อได้จนกว่าจะได้ค่ะ คีบจนกว่าจะได้ค่ะเพราะว่าไอติมลูกสองคนต้องสองชิ้นนะคะเอ้ยลูกสามลูกสามมันได้อีกอันหนึ่งมีคนเล็งกินอยู่หนึ่ง
มันไม่ได้เลยในจังหวะ
ได้
คนเขายัง
ฝากไปโดนรับแล้ว ยังรีบเบอร์นะรีบเบอร์นะ
เฮ้ยทำไมแม่ได้แล้วอะ
โอเคแล้วแก อ๋อมันเกือบแล้วจริงๆอากาศทีเลยตรงนี้เขารีไซเคิลแล้วนะคะ
ลองค่ะพี่ได้จากแม่ เขาไม่ให้อ่ะ
สีม่วงสดเลยเขาแค่เปิดขอดูหน้าหน่อยค่ะ
ได้ค่ะเดี๋ยวเราก่อนจะได้หน่อยค่ะ thank you ค่ะ
ไม่ขอดูหน้าว่าตรงนี้ได้ดูหน้าอะไร
ในหน้านี้ค่ะ
นี่โอเค
หน้าเดี๋ยวถืออะไรทุกอย่างเลยค่ะเดี๋ยวขอแกะก่อนนะคะทุกคน
มาเป็นขึ้นรถอะไรคะ
นี่หนูคีบได้เองเลยนะอันนี้พ่อคีบค่ะเขาคีบไม่เป็นเลยค่ะหนูคีบค่ะ
คนนี้ให้น้องชิมบ้างโอ้โห
ปล่อยมีมาได้ ใจเย็นๆได้เดี๋ยวพวกเขาถึงไหมครับไม่ไปแย่งน้องครับ
อ้าวลืมถ่าย สนุกไหมครับ
หนุก
มาอีกไหม
หนุก
มาอีกไหม
ไม่หนุก
ฮะ
ไม่หนุกอ่ะไปแล้วมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวขนาดนั้น มาแล้ว โอวัลติน แต่ช็อกบอลหมดครับ อร่อย อันนี้คือซันเดย์โอวัลติน
เย้น่ากินมากเลย
เอานี่มาไม่ใช่
ฝอยทองข้าวหลามฝอยทอง
นี่กินตรงไหน
ปกติกินสองไปไหนแล้ววะ ไปไหนแล้ววะ ไปไหนแล้ววะ
ไหนไหนจับได้ไหม ว้ายไปไหนไปโอ้ยไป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 ไหนมองหาแล้วมองหาอีก ตอนมองหาอีกเจอไหม ไม่ติดตามดี โอ้ เอาเร็วเร็วเร็ว สงสารเขาเอาไปใส่
ใครไม่
ไฟไหม้ไหนเรา